สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหรั่งพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 29 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลให้ลุ้นให้เชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ พบกันครับ พบกันทุกวันนะครับกับทีเด็ดเน้นทีมเต็งนะครับ ในคลิปทีเด็ดเน้นทีมเต็งนะครับ ก็วันนี้ก็จะหยิบยกฟุตบอลฝรั่งเศสมานะครับ มีลงทำการแข่งขันกันอยู่1คู่นะครับ เป็นปารีสครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีลนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันกัน ในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็จะ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลากดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดในแต่ละวันนะครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ ไม่ต้องมีแอดนะครับ พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษมาเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาท รายเดือนก็300 บาทครับ ใครอยากได้ทีเด็ดส่งตรงในกลุ่มไลน์สเต็ป3บอลเต็ง สกอร์สูง สกอร์ต่ำ เจลีก ลีกใหญ่ๆในยุโรป ก็ ชอบแบบไหนก็ ขอกันมาได้นะครับในกลุ่มไลน์ ใครอยากได้ทีเด็ดแบบนี้ก็ แอดไลน์มาได้นะครับ ก็ยังเข้าต่อเนื่องครับสำหรับบอลเต็งในกลุ่มไลน์นะครับ เมื่อคืนก็ให้นาโปลีไปนะครับ ก็รับทรัพย์กันไปนะครับ ใครที่ตามในทีเด็ดกลุ่มไลน์บอลเต็งนะครับ วันนี้ก็ หยิบยกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับ ปารีส พบลีลนะครับ คู่นี้ทรงบอลเกรดบอลนี่ยังเป็นทางฝั่งปารีสครับ ที่ดูเหนือกว่า ทรงบอลเกรดบอลยังเหนือกว่าครับ สภาพทีมก็ ขาดเอ็มบัปเป้นะครับ ซึ่งมีการบาดเจ็บนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นอังเดมาเรีย เดียวเนลเมสซี่ แล้วก็ เนย์มาร์นะครับ คอยล่าตะข่ายนะครับ เป็น3ประสานใน แดนหน้านะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็ยังเป็นหน้าเดิมๆที่เจ็บอยู่นะครับ อย่างรามอสก็ยังเจ็บยาวอยู่นะครับสำหรับ ปารีสนะครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ก็มีเพียงเอ็มบัปเป้ นอกนั้นก็ เป็นผู้เล่นหน้าเดิมที่ยังบาดเจ็บอยู่ แนวรุกก็ยังถือว่าเฉียบขาดครับ เมสซี่ เนย์มาร์ อังเดเมเรีย ก็พร้อมล่าตะข่ายนะครับ ส่วนลีลนั้นสภาพทีมก็ถือว่าไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ มีบาดเจ็บ อยู่หลายคนนะครับ แล้วก็ ตัวสำรองที่ลงมาทดแทนก็ยังฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเกมเยือนปีนี้พวกเขาทำได้ไม่ดีนะครับ ฟอร์มตกไปนะครับ เวลาเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ ถึงแม้ช่วงหลัง จะเก็บชัยชนะได้ แต่ก็ ยังเจอทีมที่ไม่แข็งแกร่งมากนัก แล้วก็ เล่นได้ชัยชนะก็หลังเย่าในบ้านตัวเองครับ แต่เกมเยือนนั้นจะหนักไปทางแพ้ เกมนี้จึงมองไปที่ปารีสครับ ยังน่าลุ้นน่าเชียร์กว่า สกอร์ที่คาด ก็ 3-1 นะครับเป็นปารีสนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะ ลีลไป3-1 คู่นี้ฟันธงเชียร์ปารีสนะครับเป็นทีเด็ดเน้นทีมเต็งในค่ำคืนนี้นะครับ เราเชียร์ปารีสนะครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่รับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละ100 บาทรายเดือนก็300 บาทนะครับ แอดไลน์มาทดลองใช้บริการกันได้นะครับ คืนนี้ทีเด็ดเน้นทีมเต็งเรา เน้นไปที่ปารีสนะครับสวัสดีครับ